ฟันสวยเหมือนดาราอย่างนี้ ราคาไม่ถึงแสน ที่เขาฟันสวยอย่างนี้ก็เป็นเพราะวีเนียร์นั่นเองค่ะ วีเนียร์นะคะ ถ้าจะให้คำนิยามแบบพูดภาษาเข้าใจง่ายๆเลยก็คือแผ่นแปะฟันหน้า โดยใช้วัสดุยึดติดที่เป็นคงทนถาวร สามารถสวยได้เร็วเลย ฟันขาวได้เร็ว แล้วก็อยู่ได้นาน ข้อดีของมันเลยที่ดารานิยมทำกันเลยก็คือข้อหนึ่งสวยงาม เพราะคำว่าสวยงามในที่นี้เนี่ยมันมีสีก็คือสีฟันมันก็จะเป็นสีขาว ซึ่งตัววีเนียร์เนี่ยคนไข้สามารถเลือกเฉดสีได้ตามที่ต้องการเลย ข้อสองก็คือสีของวีเนียร์เนี่ยอยู่ได้นาน เหมือนเราใช้วัสดุหนึ่งมาแปะที่ฟันมันอยู่ได้ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งจะแตกต่างจากการฟอกสีฟันเนาะ เพราะว่าการฟอกสีฟันเนี่ยเราจะฟอกกับตัวฟันธรรมชาติตัวฟันจริงของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง drop ไปตามกาลเวลา ข้อสามนะคะก็คือตัววีเนียร์เนี่ยสามารถปรับแต่งมุมฟันได้เล็กน้อย แต่ต้องขอบอกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเนาะ เพราะบางคนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าฟันซ้อนเกค่อนข้างมาก ก็อาจจะต้องมีการจัดฟันก่อน แล้วก็ค่อยมาทำวีเนียร์ซึ่งอย่างที่บอกพอฟันมีการซ้อนเกเนี่ยแล้วเราเรียงตำแหน่งให้สวยแล้วเราค่อยมาแปะทำวีเนียร์เนี่ยมันจะดูดีกว่าด้วยลักษณะตำแหน่งฟันที่เรียงสวยด้วย แล้วก็สีฟันที่สวยแล้วค่อยมาทำวีเนียร์อันนี้จะเป็นในกรณีแรกที่เราต้องมีการจัดฟันก่อน แต่ถ้าคนไหนเนี่ยที่ฟันซ้อนเกอาจจะไม่ค่อยเยอะ แต่อาจจะอยากมีการบิดมุมฟันที่อาจจะบาน หรือว่าบางคนคือฟันเถิบเข้ามาเกิน หรือบางคนบิดนิดเดียวต้องขอบอกว่านิดเดียวเนาะเราจะมีการกอประมาณในซี่ข้างๆเคียงกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันสามารถปรับแต่งมุมฟันได้ เวลาเราเอาตัวแผ่นแปะหรือตัววัสดุวีเนียร์มา มันก็สามารถบิดมุมฟันให้เรียงฟันข้างเคียงได้ เพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็คือสามารถแก้ในตัวฟันได้เล็กน้อย ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากยิ้มสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Dentiluck Dental Clinic ค่ะ